ครับผมก็สวัสดียามเย็นนะครับต้อนรับเข้าสู่สวนวิมานดินฟาร์มนะครับสำหรับวันนี้ผมก็จะพาทุกคนมาเก็บไข่ไก่นะครับเก็บไข่เชื้อนั่นเองนะครับ ก็ ประมาณน่าจะประมาณ5วันแล้วนะครับที่ไม่ได้เก็บนะครับ ก็เราจะมาเก็บพวกไข่เชื้อเนี่ยไปเข้าตู้ฟักนะครับก็ตอนนี้ก็ไก่ก็เริ่มไข่ดีนะครับก็ มีบางสายพันธุ์อย่างออสเตรเลีย โรสแดงออสเตรเลียก็ยังไม่ไข่นะครับ ก็เราจะมาเก็บ เล็กฮอนกันก่อนนะครับเล็กฮอน นี่เล็กฮอนก็ได้เยอะนะครับ ช่วงนี้เริ่มกลับมาไข่แล้วนะครับหลังจากที่ห่างหายกันไปนานเหมือนกันโอ้โหแตกก็มีครับเล็กฮอน นี่ครับ เล็กฮอนนี่เขาจะเป็นไข่สีขาวนะครับ ผมจะต้องมีปากกาเขียนด้วยนะครับ โอ้แตก แตกมาเลย เปื้อน เขามาไข่ตรงนี้ครับย้ายที่ไข่แล้วครับ เล็กฮอนนี่ หยุดไข่ไปประมาณน่าจะเกือบสัปดาห์นึงครับ นับดูก่อน10 ฟองครับเล็กฮอน จากแม่ไก่ประมาณ4ตัวนะครับ4ตัวมันแตกไปด้วยครับ ทำรังไว้ให้เขาก็ไม่ไข่ครับ นี่ครับเล็กฮอนตัวนี่ประมาณนี้ครับ นี่ครับพ่อแม่พันธุ์นะครับ สำหรับเล็กฮอนนี่ก็เป็นสายพันธุ์หนึ่งที่ไข่ดกนะครับไข่ดกมากนะครับที่ผมเลี้ยงนะครับที่ผมเลี้ยงอยู่ นะครับ เป็นไข่สีขาวต้องขึ้นข้างต้องมีอันนี้นะครับข้างบนนะครับไม่งั้นชอบบินนะครับเล็กฮอนเปลียวมากนะครับ เลี้ยงง่ายครับเล็กฮอนแต่ว่าต้องป้องกันดีๆหน่อยเผื่อเขา บินออกนะครับ เป็นสายที่ไข่ดกสายพันธุ์หนึ่งเลยนะครับเล็กฮอน ไปครับเดี๋ยวเรามาเก็บออสตราลอปครับไปดูออสตราลอปกัน เดี๋ยวผมปิดเล้าก่อน ปิดเล้ากันครับมาเก็บออสตราลอปกัน โอ้ออสตราลอปนี่ เมีย3นะครับตัวเมีย3ตัวอยู่ข้างนอกอีกครับโอ้เริ่มไข่เยอะแล้วครับออสตราลอป นี่ครับ ออสตราลอปก็ฟองไม่ใหญ่นะครับฟองไม่ใหญ่มากนะครับแต่ไก่เขาตัวใหญ่นะครับตัวผู้นะครับตัวเมียก็เนี่ยครับ ตัวเมียของผมไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะครับ6 ฟองครับออสตราลอปจากตัวเมีย3ตัวครับ ออสตราลอปนี่ก็ในสถิตินะครับที่เขาเขียนไว้ที่ผมไปอ่านดูครับก็เป็น เขาบอกว่าเป็นสายพันธุ์ที่อายุยืนแล้วก็ไข่ดกที่สุดในโลกนะครับออสตราลอปนะครับแต่ว่าที่ผมเลี้ยงเนี่ยก็คือธรรมดาครับธรรมดา ไม่ถึงกับดกแบบที่เขาบอกนะครับคือการที่เราจะ เลี้ยงไก่สายพันธุ์ไหนนี่ ไม่ต้อง ดูไอ้ที่เขาเรียกสถิติอะไรจากในเน็ตใน Google นะครับ คือเราลองเลี้ยงดูก่อนนะครับเลี้ยงดูก่อนเลี้ยงดูเองแล้วก็เก็บสถิติเองนะครับ ไม่เสมอไปนะครับไอ้พวกที่ไข่ดกๆนะครับ อยู่ที่การเลี้ยงและการให้อาหารนะครับ ไม่มีสายพันธุ์ไหนที่ไข่ดก แบบเขาเรียกว่าไม่มีสายพันธุ์ไหนครองแชมป์พวกไข่ดกอะไรพวกนี้นะครับ แต่เราต้องเลี้ยงและดูแลสังเกตเองนะครับ อย่างที่ผมเลี้ยงก็เป็นเล็กฮอนนะครับ ที่ไข่ดกที่สุดที่ผมเลี้ยงนะครับออตล็อปนี่คือธรรมดามากๆนะครับ อย่าง สมบูรณ์จริงๆก็ ประมาณ3วัน2ฟองประมาณนี้ครับ4วัน3ฟองประมาณนี้ครับ ไม่ถึงกับออกทุกวันนะครับ นี่ครับ ก็สวยครับออตล็อปนะครับ นี่ดูตัวเมียครับอ้วนป้อมๆนะครับ ตัวผู้จะใหญ่กว่าเยอะเลยครับ ตัวผู้ สมบูรณ์ดีเริ่มมีอายุเยอะแล้วครับ ตัวผู้ผมยังไม่ได้ตัดเดือยเลยครับเนี่ยครับ เดี๋ยวต้องหาเวลาว่างตัดเดือยเขาสักหน่อยครับ เดือยยาวนะครับ ก็จะมีผลกับตัวเมียนะครับ ถ้าเดือยยาวนะครับ ขนข้างหลังตัวเมียมัน <laughs> เขาก็จะหลุดลุ่ยนะครับ เดี๋ยวตัวนี้ผัดขนแล้วขนใหม่เขาจะขึ้นเป็นสีสวยกว่านี้นะครับ สีบลู สีแบล็กนี่ก็ดำๆเลย นี่ครับเงาๆนะครับดูครับ ตัวนี้ป้อมสวยครับตัวนี้ อยู่ข้างนอกอีกตัวหนึ่งครับ เดี๋ยวผมจะเข้ามาละเพราะว่าอายุเขาก็จะประมาณน่าจะเกิน5เดือนแล้วครับ สายพันธุ์ต่อไปเราก็จะมาเก็บ บาพลีมัดล็อกนะครับบาพลีมัดล็อกเดี๋ยวผมจะพาไปดูตัวผู้ที่ผมไม่ได้ใช้งานอีกตัวหนึ่งนะครับ สวยนะครับ ก็จะแบ่งนะครับ เนี่ย บาพลีนะครับ ก็5วัน4ฟองก็ถือว่าใช้ได้นะครับ นี่ครับบาพลีมัดล็อกนะครับกล้องผมนี่เป็นสายธรรมดานะครับ สายปศุสัตว์นะครับ แต่ว่ามีอีกสายหนึ่งเป็นสายเยอรมันนะครับ อันนี้ผมแยกชัดเจนนะครับ แยกชัดเจน เดี๋ยวเราจะพาไปดูไก่แจ้ด้วยครับ เก็บไข่ไก่แจ้นะครับ ช่วงนี้ก็ไข่ดีนะครับ น่าจะประมาณ 5-6 ฟองครับ ชุดที่แล้วนี่ไม่ได้เอาเข้าตู้นะครับ ก็ เดี๋ยวเอาเข้าพร้อมกับพวกชุดนี้เลยนะครับ รถเมกานะครับ ก็ดกพอได้นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูนะครับนู่นนะครับ มีแม่ไก่2ตัวนะครับ ไข่ช่วงนี้ก็ไข่ดีมากนะครับ ไข่วันละ2ฟองเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน เดี๋ยวเราไปเก็บ เดี๋ยวผมเอานี้ไปใส่ถาดกันมันเต็มนะครับ ครับเราก็จะมาเก็บ ไข่ของรถเมกานะครับโอ้โห ดูพอได้ครับ เดี๋ยวพามาดูพ่อแม่พันธุ์ก่อนครับนี่ประมาณนี้ โอ้โห หึนนี่ครับ พ่อพันธุ์ก็นี่ครับ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับ อันนี้ออกไปข้างนอกไม่ได้นะครับ ผมปิดไว้นะครับ แล้วก็มีรูแค่ออก แค่ไก่ออกไป ถ้าผมออกก็ต้องออกรูนี้ครับ นี่ เนี่ยครับ ผู้หนึ่งเมียสองนะครับ ที่พ่อได้ขยายพันธุ์อยู่นะครับ เป็นรถเมกาอ๋อขึ้นทับเลย ทับ ตัวเมียไม่ยอมให้ทับนะครับ นี่ครับไข่ เรามาดูกัน นี่1 2 3 4 5 6 7 8 9 น่าจะ6วันนะครับเนี่ยครับ12ฟองเลยนะครับเนี่ย12ฟองครับรถเมกาไข่ดกมากนะครับใช้ได้เลย นี่ครับ น่าจะ6วันครับเดี๋ยวผมไปเปิดดูสมุดอีกที6วันวันนี้ครับ <coughs> อย่างบาพลีเนี่ยเขาได้4ฟองนะครับ6วันได้4ฟอง อันนี้6วันได้12ฟองเลยจากแม่ไก่2ตัวคือสมบูรณ์มากนะครับนี่คือไก่ที่สมบูรณ์นะครับคือเขาจะให้ไข่วันละ1ฟองเลยนะครับ แต่บางสายพันธุ์ก็ถึงแม้จะสมบูรณ์อย่างที่ผมบอกเมื่อกี้นี้ครับสมบูรณ์ไปก็ บางสายพันธุ์เขาไม่ได้ให้ไข่ดกแบบดกมากๆนะครับก็ดูกันต่อไปครับก็เลี้ยงไปก็สังเกตไปนะครับสำหรับลูกไก่มีแบ่งนะครับลูกไก่มีแบ่ง อย่างออสตรอลอปบาพลีปศุสัตว์แล้วก็โรสเมกาเนี่ยมีแบ่งนะครับออสตรอลอป โรสเมกาแล้วก็ เล็กฮอนก็พอมีนะครับถ้าใครสนใจก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับเดี๋ยวผมจะแถมให้นะครับดูบาบร่ากันบ้างนะครับบราม่าโอ้โห ตัวใหญ่มากเลยครับ ดุด้วยครับโอ้โหดูมันจิกผมครับเนี่ยครับหน้าตาเอาเรื่องครับ แดงครับสมบูรณ์มากครับ ตัวผู้นี่สมบูรณ์มากเอ้ยจิกจิกจิก นี่ครับ ผมเก็บไปแล้ว2ฟองนะครับไข่บราม่าก็ได้4ฟองนะครับจาก6วันนะครับเนี่ย ตัวใหญ่เดี๋ยวไล่ออกไปข้างนอกไปโชว์ตัวข้างนอกสิโอ้ดูครับดูจิกครับจิกครับ นี่ครับ โอ้ เนี่ยโอ้จิกดูครับโอ้โหดุจริงๆครับ หน้าตาเขาเอาเรื่องครับดูครับ ก็เป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งนะครับที่เป็นสายสวยงามนะครับบรามา ลูกไก่ก็แบ่งออกไปแล้วครับเหลือแค่บางส่วนนะครับที่ผมเก็บไว้เพาะและขยายพันธุ์ต่อไปนะครับบรามานี่ต้องรออีกประมาณ1สัปดาห์นะครับ ถ้าใครสนใจนะครับบรามา ไข่เขาก็ฟองไม่ใหญ่นะครับ ไก่ตัวโตไม่ใช่ทุกสายพันธุ์ที่จะไข่ฟองใหญ่นะครับเนี่ยครับบรามาเขาเป็นประมาณนี้ไข่ก็ไม่น้ำตาลมากนะครับ ไปครับเดี๋ยวเราไปดูไข่ไก่แจ้กันเดี๋ยวผมเขียนไว้ก่อนบรามาไข่ไก่แจ้กันไก่แจ้ก็คือไข่ของคู่นี้นะครับเนี่ยครับ นี่ครับดูพ่อแม่พันธุ์ก่อนนะครับเนี่ยเป็นไก่แจ้ไก่ป่านะครับเป็นไก่ป่านะครับอยู่ในเนี่ยเดี๋ยวผม ยังไม่ได้ปล่อยรวมนะครับเพราะว่าไอ้ตัวนี้มันตื่นมากนะครับตัวใหม่ที่ได้มานะครับ ต้องลองนะครับต้องลองปล่อย อย่างผมรอให้เขาแบบคุ้นเคยกับสถานที่ก่อนสักประมาณสัก 4-5 วันนะครับเดี๋ยวเราค่อยปล่อยรวมนะครับ มาดูพ่อแม่พันธุ์กันแล้วมาดูไข่ครับ นี่ครับ6ฟองครับ ไข่เขาฟองไม่โตนะครับไม่ใหญ่มาก ฟองเล็กครับไข่ไก่แจ้ นี่อยู่ในเนี่ยครับผมเอามาเก็บไว้ในนี่ครับ เนี่ยครับที่เราได้มาใหม่นะครับนี่ก็เป็นอันนี้เป็นไก่แจ้ขาสั้นเลยนะครับที่เราอัปเดตสมาชิกใหม่ไปเมื่อคลิปก่อนหน้านี้นะครับ 6 ฟองครับ ฟองไม่โตไม่ใหญ่นะครับ ก็เดี๋ยวเราค่อยลุ้นเชื้อนะครับ ก็มีลูกไก่แจ้ที่ออกมาแล้ว ไก่แจ้ไก่ป่าออกมาแล้ว2ตัวนะครับ ก็ ยังตัวเล็กๆอยู่นะครับดูไก่ต๊อกครับดูครับดูความซนของมันครับ ไก่ต๊อกของผมก็เหลือประมาณ ผมแบ่งออกไปบ้างแล้วนะครับ ไก่ต๊อกก็เหลือประมาณน่าจะสัก 6-7 ตัวมั้งครับ แต่ไข่เขานี่ยัง มันไปไข่เรื่อยครับไข่เลี่ยราดไปไหนไม่รู้มั่งนะครับ โอ้ขึ้นหลังคาแล้วครับ พามาชมข้างนอก โอ้เสียงดังครับ ถ้าไอ้พวกไก่แจ้มันขึ้นไปนะไอ้พวกนี้จะตกใจนะครับ นี่น้ำก็แห้งแล้วต้องทำความสะอาดบ่อนี้นะครับ นี่ crossbreed ก็ยังไม่ได้แยกเลยครับ อยู่รวมในนี้ครับ crossbreed ของผมก็เหลือประมาณเมีย3ผู้1นะครับ crossbreed ว่าจะทำสายต่อนะครับ เดี๋ยวรอติดตามชมอีกทีนึงครับเนี่ยไก่ต๊อกน้อยก็เริ่มโตครับเนี่ยครับ2ตัวนี่ ไก่ต๊อกน้อยนะครับนี่ตัว นี่ตัว1 2 3 4 5นะครับ อยู่ในนี่5ตัว แล้วก็ข้างบนนี่3ตัวครับ8ตัว เนี่ยครับตัวที่ขาไม่ดีนะครับเขาก็ยังใช้ชีวิตได้เหมือนเดิมนะครับ แบบทั่วไปไข่นะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นตัวเมียผมเห็นเขากกไข่อยู่ครับ เนี่ย พวกนี้ก็เริ่มโตแล้วครับเนี่ยไก่ต้องหัวมันเป็นอะไรวะ น่าจะโดนจิกหรือเปล่า หัวถลอกปอกเปิกหมดนะครับ เนี่ยครับ หัวล้านหมด หรือโดนยุงยุงก็ ช่วงนี้ยุงไม่ค่อยมีแล้วนะครับมันเหมือนเข้าหนาวแล้วนะครับ เข้าหนาวหนาวอากาศหนาวหนาวเย็นๆนะครับ เดี๋ยวเราไปดูข้างนอกกันว่ามีไข่อะไรบ้างนะครับ ข้างนอก เป็นไข่แบบรวมๆนะครับ อันนั้นจะเอาให้แม่ไก่ฟักนะครับ มีแม่ไก่ที่ฟักอยู่ด้วยนะครับ เป็ดบาร์บารี่ก็เริ่มโตแล้วเป็ดบาร์บารี่นี่น่าจะเกิน10ตัวแล้วครับ ตัวเล็กๆนะครับ ที่โตมารุ่นๆเนี้ครับ อยู่ข้างนอกอีกประมาณ7ตัวนะครับ เดี๋ยวเราไปดูครับตัวผู้อยู่นี่นะครับ ตัวผู้กับตัวเมียอีก1ตัวครับ crossbreed นะครับ นี่ครับตัวผู้ crossbreed สวยเช่นกันนะครับ เนี่ยครับเป็ดบาร์บารี่น้อย กินน้ำอยู่นี่ ก็โตแล้วครับ นี่คือไก่แจ้ที่เราจะเอาไปรวมนะครับ ยังจับมันไม่ได้เลยนะครับ ตัวนี้ ไอ้บ่อนี้ก็น้ำแห้งไปแล้วนะครับ เนี่ยมีห่านอยู่นี่2ตัว แล้วก็ เป็นไก่งวงกับ มินิไวดอทนะครับ ที่บุญรอดคุมฝูงอยู่นะครับ ดูข้างในครับ ดูข้างใน ข้างในมีแม่ไก่กกอยู่นะครับ นี่ กกผมว่าจะให้เขากก เดี๋ยวฟางมาใส่ เอาฟางมาใส่ก็คุยออกหมดนะครับนี่แล้วมันจะมีไข่ไก่อยู่ตรงนี้เนี่ยครับ เนี่ยน่าจะเป็นไข่ของไวดอทนะครับ เนี่ยครับมินิไวดอทเดี๋ยวผมจะให้เขากกนะครับ มีแม่ไก่กกอยู่ เดี๋ยวเราฟางมาใส่ให้เขา มินิไวดอท6ฟองครับไม่รู้ว่าผสมกับอะไรนะครับก็ใส่ไปฟักไปก่อนนะครับ คือไข่สายมั่วนี่เราจะไม่เก็บเข้าตู้นะครับ เพราะว่ากลัวเขาออกมาปนกับสายพันธุ์แท้นะครับผมจะให้แม่ไก่ฟักนะครับถ้าเห็นหลายๆคลิปที่ผมทำคลิปนะครับผมจะให้แม่ไก่ฟักธรรมชาตินะครับให้เขาออกมาแบบ ไม่ต้องไปรวมกันในตู้นะครับแล้วก็มีบริเวณนี้นะครับเป็นเป็ดบาบารี่นะครับไข่นี่ครับ โอ้โหฟองเบลอเลยดูดิครับอันนี้น่าเป็นไข่แฝดน่าดูน่าจะใช่นะครับ เนี่ย ก็ อันนี้ ในส่วนนี้ไม่มีตัวผู้นะครับ เป็ดบาบารี่มีแต่ตัวเมียเดี๋ยวผมต้องเก็บไปกินนะครับเก็บไปกิน ตัวผู้มันอยู่ฝั่งนู้นนะครับ น่าจะ พวกนี้มันเริ่มไข่ละพวกตัวเนี้ย2ตัวนะครับที่ออกก่อนเขานะครับแล้วก็น้องจอยเนี่ยยังน่าจะยังนะครับน้องจอยเพราะว่าลูกเขานี่ ลูกเขา6ตัวด้วยบุญรอดครับ ไปครับเดี๋ยวเราไปจัดเรียงไข่นะครับเข้าแผงนะครับเพื่อเตรียมที่เข้าตู้นะครับ ไก่งวงนี่หยุดไข่ไปแล้วนะครับหยุดไข่ไปแล้วชุดที่แล้วนี่คือ ไม่มีเชื้อเลยนะครับไม่มีเชื้อเลยไม่รู้เป็นอะไรนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับเลี้ยงดูกันต่อไปครับนี่ครับมาพามาดูตัวผู้ครอสบิทสักหน่อย เนี่ยครับ <coughs> ผมว่าจะเอาเนี่ยครับ มันว่างอยู่2ตัวนะครับเป็นอันเนี้ยมินิไวดอทนะครับ ถ้าใครสนใจก็สอบถามมันเข้ามาได้นะครับมินิไวดอทเพศเมียไข่แล้วนะครับไข่แล้ว ผมว่าจะเอามินิไวดอทเนี่ยใส่กับเนี่ยครับครอสบิทตัวผู้แล้วก็เอาครอสบิทตัวเมียมาใส่ลองดูว่ามันจะออกมาแบบไหนนะครับเนี่ยครับก็น่าลองนะครับน่าลองเพราะว่าตัวเมียมันว่างนะครับไม่มีตัวผู้นะครับ นี่ครับ บุญรอดมันก็ตามครับดูครับ ครับตอนนี้ก็เป็นผลงานที่เราเก็บมานะครับ วันนี้นะครับ ก็มีเล็กฮอนนะครับเล็กฮอนนี่ เล็กฮอนนี่10ฟองนะครับเล็กฮอน10ฟองไก่แจ้6ฟองนะครับบาพลีนะครับบาพลีมัดล็อกนะครับ ก็จะมีรหัสนะครับ รหัสบอกนะครับบาพลีมัดล็อก รหัสก็เป็นตัวเดียวครับ ตัวเลขภาษาตัวภาษาอังกฤษนะครับ ก็มี บาพลีมัดล็อกนะโอ้โหเต้าหวยทำไมนะให้ไปดูลูกเหรอเดี๋ยวพาไปดูลูกหมาน้อยครับ เต้าหวยในอ้อนนะครับช่วงนี้มันอ้อนมันหิวบ่อยนะครับเดี๋ยวผมเอาอาหารเม็ดให้ เต้าหวยได้ลูก ทำไมลูก เต้าหู้ก็มาเฝ้านะครับเต้าหู้มาเฝ้าหลานนะครับ นะครับแล้วก็รถแดงอเมริกานะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 ฟองนะครับรถแดงอเมริกา แล้วก็บราม่านะครับบราม่าเราได้4ฟองแล้วก็ออตโตล็อป6ฟองนะครับ ก็เดี๋ยวลุ้นเชื้อกันครับเดี๋ยวไปลุ้นเชื้อกันอีกทีนึง นี่ครับเป็นผลงานของวันนี้เดี๋ยวเราไปพาไปชมหมาน้อยนะครับหลัง จากปิดเดี๋ยวก่อนปิดคลิปนะครับเดี๋ยวเราไปดูหมาน้อยลูกของน้องเต้าหวยกันนะครับ นี่ครับหมาน้อยครับอ๋อ นี่ครับ เฮ้ยในนี้มียุงว่ะ ต้องเอาไว้ข้างนอกละ มันมืดนะครับในนี้ หน้าอยู่หน้าตู้ฟักนะครับ นี่ครับตัวนี้สองสีนะครับสองลายโอ้มาแล้ว ตัวหวยมาแล้วนี่ตัวสีน้ำตาลนะครับ สีน้ำตาลไหนพี่ดูขอดูก่อนขอดูก่อน ห่วงเหรอฮะ นี่สีขาวครับตัวสีขาว โอ้ ตัวนี้อ้วนกว่าเขาเลยตัวใหญ่ด้วยครับ นี่ครับ ดูเต้าหู้ <laughs> เต้าหู้มันมาเฝ้าหลานนะครับ <laughs> ไหนเต้าหู้เต้าหู้ทำไม ฮะ มาเร็ว นี่เต้าหู้อยู่นี่ ตัวนี้ใหญ่กว่าเขานะตัวโต เต้าหู้ จับมาเลยจับออกมานี่ตัวนี้สวยครับตัวเนี้ยสีน้ำตาลนะครับ สวยนะครับ นี่สีน้ำตาลอ่อน ตัวนี้ สีน้ำตาลอ่อนตัวนี้เป็นตัวเมียนะครับสีน้ำตาลอ่อนตัวเมีย สีน้ำตาลเข้มเดี๋ยวสีน้ำตาลเข้มโอ้ตัวนี้สวยครับ ตัวผู้ซะด้วยนะครับดูครับ นี่ครับ ยังสวยอ้วนตุบเลยอะ แล้วก็ตัวสีขาวดูตัวสีขาวหน่อย ตัวสีขาวเป็นตัวเมียนะครับแล้วก็ไหน หายไปอีกตัวนึง นี่ตัวสอง ตัวนี้ตัวผู้สีขาวตัวผู้ สีขาวตัวผู้ไปไปไปกินนมตัวนี้เหมือนมันจะผอมนะครับ ผอมตัวนี้ แล้วก็มีเนี่ยตัวสองหัวสองสีเนี่ยนี่ตัวเมีย เนี่ยกินนมแล้วกินนมแล้ว ต้องหัวนมมันก็เยอะนะครับ ดูครับ มากินนมก่อนแล้วกินนมก่อนเอามากินนม กินนมกันกินนม หานมไม่เจอหานมไม่เจอ หานมไม่เจอเว้ย <laughs> เอากินนม นมอยู่ไหน ดูดนมมันถูกนมไหมเนี่ยมันไม่ถูกเต้ามันเนี่ย <laughs> เอา นี่ครับวันนี้ก็พามาอัปเดตมาเก็บ ไข่นะครับนี่ครับเก็บไข่เชื้อเข้าตู้ฟักนะครับก็ได้ประมาณนี้ครับประมาณ6วันนะครับ6วันคือตอนนี้ไก่พวกพ่อแม่พันธุ์เราลดลงนะครับก็เอาเท่าที่ไหวนะครับเพราะว่าผมมีหลายอย่างเหลือเกินนะครับทั้งงัวควายทั้ง เป็ดทั้งอะไรอีกนะครับงัวก็จะเข้า คอกแล้วครับ เนี่ยบริเวณที่นั่งเล่นของผมเองนะครับ มีสะพานข้ามไปฝั่งโน้นมาแล้วแม่ทองกวาวนะครับ ถุงทองอยู่ไหนก็ไม่รู้ นี่ครับ ก็ขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้วิมานดินฟาร์มของเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับสวัสดีครับแล้วพบกันใหม่ครับผม